ย้อนทิ้งความเศร้า ที่ช่องเขา ทางเข้าปากช่อง หลงลงป่า จนไม่ อยากมอง เห็นลำตะคองคิดถึงน้องเอบา ผ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนิน มองเพลินเพลินเหมือนทางเดินเนื้อนา รถทัวร์แล่น ถึงปลายทาง แม่โชมสะอาดเจ้ากำลัง แต่งงาน
เช็คฮัลโหลทดสอบทดสอบ test one two two ฮัลโหลทดสอบทดสอบฮัลโหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ฮัลโหลทดสอบทดสอบทดสอบ test ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบทดสอบทดสอบ ฮัลโหล ฮัลโหลทดสอบทดสอบ test one two two ฮัลโหล ฮัลโหลทดสอบ ฮัลโหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เช็คฮัลโหลทดสอบ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ฮัลโหล ฮัลโหลทดสอบทดสอบ ฮัลโหลทดสอบทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็ค เช็ค one two two ฮัลโหลทดสอบทดสอบ ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เช็ค ฮัลโหลทดสอบทดสอบทดสอบ ฮัลโหลทดสอบ เช็ค one two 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 ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เช็ค ฮัลโหลทดสอบ เช็คเช็คฮัลโหลทดสอบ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 หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ฮัลโหลเช็ค one two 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 เช็คฮัลโหลทดสอบ ฮัลโหลทดสอบ test one two two ฮัลโหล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 ทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้อยู่นะที่เหลือไปปรับแต่งเอาลุงตา โอเคครับ